คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งมัน เราจะเอามาชำไว้ก่อน ทำกิ่งตัดออกก่อนให้มันสวยๆเนาะ มีเสียงนกด้วยนะ มีเสียงนกให้ฟังด้วยตอนเช้าๆ
โอเคได้แค่นี้ก็พอแล้ว โอ้เยอะ เนี่ย อันนี้สวย อันนี้ก็สวย ปลูกอันนี้ไป เฮ้ย ตก
อันนี้จะแช่น้ำก่อน ให้มันมีรากออกก่อนอันนี้ อันนี้จะไม่ปลูกเลย อันนี้ต้น อันนี้เอาไว้สามต้นนี้ เอาแช่น้ำไว้ก่อน อันที่เราปลูกเลยก็มีมันจะเป็นท่อนแก่ๆ อันนี้เราชำไว้ก่อน เอาน้ำใส่ไว้ก่อนนะคะ พอมันมีรากออกมาหน่อย เราก็ค่อยเอาไปปลูก เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกเราแช่น้ำไว้ก่อน อันนี้พอมีรากแล้วก็เอาไปลงกระถางได้ ทำไปเยอะๆเนาะ เดี๋ยวเผื่อคุณป้าทำงานไม่ไหวกลับมาบ้านไง เราก็เอาไปขายได้ เป็นรายได้เสริม นี่ก็จะเป็นต้นมะขาม ต้นมะขามน้อยเอามาทำ Bonsai ได้นะคะนี่ อันนี้ไปตัดไปตัดกิ่งมันมานะนี่ไม่ได้ไม่ได้ไปขโมยนะ ไปขอเข้ามาจ้ะ <laughs> เอามาทำอย่างเงี้ยมันก็กำลังจะขึ้น อันนี้ทำทำเอง อันนี้เราไปเอามาเอง ต้นมะขามเรานี่แหละ เราก็เอามาทำได้นะคะ ทำให้สวยๆ เราก็เอามาทำเป็นไม้ประดับบ้านเราได้ เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบเนี้ย บ้านบ้านเราก็จะเรียกมันปงเนาะ มันจะขึ้นแบบเนี้ยที่เป็นอันนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน นะมันมันจะขึ้นแบบแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เราไปตัดกิ่งกิ่งต้นมะขามมาแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยทำไว้เยอะๆ เดี๋ยวอีกก็เอาไปขายได้ ถ้าประมาณนี้ก็ห้าสิบเหรียญมาเลเซียนะแบบเนี้ย ต้นอย่างนี้ก็ เอามาทำได้นะคะ เอามาทำเป็น Bonsai ได้ เนี่ย อันนี้ต้นมะขาม อันนี้ใช่หมดเลย นี้มะขาม เพราะว่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ย อันนี้ทำทำให้ดูรีวิวให้ดูนะคะ ไปตัดกิ่งมันมา อันนี้นะอันนี้ไม่ต้องซื้อมะขามบ้านเรามีเยอะแยะต้นมะขาม เราก็เอามาทำเอามาทำเป็นไม้ประดับ พอพอมันขึ้นแล้วอย่างนี้ใช่ไหมอีกหน่อยเราก็เปลี่ยนกระถางสวยๆทำเป็นรายได้เสริมได้นะ คุณป้าเอามาให้ชม อันนี้ที่บ้านสวนคุณป้าค่ะ ไม่ได้ซื้อนะมะต้นมะขามนี่ไปไปหาเก็บมา เอาจากต้นมันมาอยู่ อยู่มาเลเซียก็มีต้นมะขามเด้อแต่ว่ามันไม่เหมือนบ้านเราเท่าไหร่ ส่วนมากมันไม่ค่อยมีลูกอะเนาะ เนี่ย นี่ก็ต้น ต้นมะขามจะต้นมะขามเอามาให้ชมนะคะ อันนี้จะเป็น Bonsai ต้นมะขามเด้อ มีเยอะเหมือนกัน เอาเมล็ดมันมาปลูกก็มีนะ อันนี้ไปเอาไปตัดกิ่งมันมาจากต้น เราไม่ต้องซื้อไง แล้วก็ไปหาเอามาทำ อันนี้จะเป็น เอาดินใส่พลาสติกก่อนอย่างนี้แหละ พอมันขึ้นแล้วอย่างนี้อีกหน่อยแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางสวยๆ เราก็เอาไปขายได้ ห้าสิบเหรียญมาเลเซีย ก็บ้านเราก็สามร้อยกว่าบาทอยู่นะ ต้นหนึ่งขายได้ก็เป็นอาชีพเสริมนะคะ ใครจะทำ เนี่ย คุณป้าก็เอามาให้ชมอันนี้ที่บ้าน ถ้ามีคนมาเขามาเห็นเขาก็ขอซื้อ ก็ขายให้เขา ขายให้ยี่สิบห้าเหรียญ <laughs> คนกันเองเนาะ ตามบ้านๆเรา ถ้าเข้าไปในเมืองมันก็จะเป็นราคาเนาะ อันนี้ทำไว้ก่อน ทำไว้เยอะๆก่อน ที่บ้านก็จะมี ต้น Bonsai เยอะๆ เต็ม ทำไว้เยอะๆ เพราะว่ามันแก่แล้วมันก็จะสวย มีแต่ Bonsai ต้นไผ่ก็มี เนี่ย อันนี้ก็ใช่นะ อันนี้นะ เอา เอาที่มันแบบ แก่ๆหน่อย เนี่ย มาทำสวยดีนะคะ นี่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ย ไปหาตัดกิ่งมาทำต้นมะขามบ้านเรานี่แหละ เอามาทำเป็นไม้ประดับได้นะคะ คุณป้าเอามาให้ชมเด้อ ใครสนใจก็หารายได้เสริมได้เนาะ ที่นี่ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ มันแล้วแต่คนนิยมเนาะ คนชอบก็ไม่เหมือนกันไง เอา เอามาทำ เอามาทำไว้ อันนี้ก็ทำเป็น Bonsai ได้เหมือนกัน ทำไว้ จะเป็นลวดเป็นอะไร มีเสียงนกด้วยนะ เสียงนกร้องตอนเช้าๆ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว แต่ว่าก็แดดแล้วอยู่ที่บ้านเนาะ ที่บ้านนอกเนาะ ถ้าอยู่ใน เค แอล หน่อยก็จะมืด เพิ่งจะสว่าง <laughs> ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรก็โอ๊ย สดชื่นมีความสุขดีเนาะ วันนี้พามาดู ดูต้นมะขามนะคะ เอามาทำ Bonsai นะ เป็น เรามาทำได้เป็นรายได้เสริม เราก็ไปหาดูว่ากิ่งไหนมันสวยเงี้ยเราก็ตัดมา ตัดมาแล้วก็มาใส่ยาเร่งรากหน่อย แล้วก็เอามาลงดิน หรือไม่ก็แช่น้ำไว้ก่อน ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู การทำก็ไม่ได้ยากไม่ได้มีหลายขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวเราก็ชมไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็ จะถ่ายมาให้ดูอีก ต้นนี้ก็เป็น Bonsai เหมือนกัน นานแล้ว อันนี้จะมาขยายพันธุ์เหมือนกัน มีดอกสีม่วงด้วยสวยสวย หอมเหมือนดอกแก้วเลย ออกดอกสีม่วง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ